นี่เธอรอกันนานไหม
สวัสดีครับ
เนี่ย ดีใจมากๆนะที่ได้เจอนะขอบคุณทุกคน ชื่นชอบมากนะชอบโยธาไหมชอบโยธาแบบ โอ้โห
แหม
รักบีเกิลไหมครับ
รักบิ๊กเกิลไหมครับ
อันนี้โอ้โหน่ารัก น่ารักเหมือนกันฮะ
หล่อมาก
好帅好帅谢谢我爱你
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
我爱你ดีใจมากๆเลย
โอ้ยขอบคุณนะครับทุกคนที่มาหา
แล้วคืนนี้เราจะอยู่ดูกันยังไงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
EP 12 กลับบ้านทันหรือเปล่า
เออ
ทันไหม ไม่ทันใช่ไหม อะไรนะ ไปส่งได้ไหมโอ้โห เดี๋ยวผมจะซื้อ
อะไรนะฮะ
รถทัวร์มารับเลยฮะ
ยิ้มแฉ่งหน่อย
โอ้โห อันนี้ เดี๋ยว
สวัสดีนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
เขินเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไร
ฮอปนะฮอป
ฮอป
เดี๋ยวถ้าวันนี้ถึงทวิตเท่าไหร่ดี
พูดอะไรดี เท่าไหร่
ซานต้า
700,000
จะเต้นให้พวกเราดู
เต้นมัน basic แล้วเต้น
เบสิกไป
basic ไป
เอาอะไรดี อยากให้ทำอะไรฮะ อยากให้ทำอะไรอะไรนะ ใส่ชุดนอนเต้นด้วยกัน
ใส่ชุดนอนเต้นด้วยกัน
ชุดนอนน่ารักไหม
ไหน
เหลืองอ่อยเลยอ่ะ
ไหนใครอยากได้บ้าง
ใครอยาก
ใครอยากได้บ้าง
เหลืองมากชุดนอน
อยากได้หู
หูน่ารักเลย
หูน่ารัก
อยากได้หูจังลืมเอาหูลงมา
อ๋อเดี๋ยวเอามาให้ใช่ไหมโอเคครับ
เอามาให้น้องต้าใส่ เหมาะสมที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเจอวันแรกนะแบบเขาเอามาถ่ายในแบบในกองใช่ไหม
ครับผมยังไง
มันไม่มีอะไรบนโลกเลยนะที่มันเหมาะเท่ากับน้องขนาดนี้
โอ้โห โอ้โห
โคตรน่ารักเลย
โอ้โห ขาผมยังอยู่ดีไหมไม่มีขาแล้วผมลอย
อะไรนะ เหยิน
หมดแล้ว
เหยินนี่คือการยิ้มเยอะใช่ไหมครับมันคือยิ้มเยอะใช่ป่ะ
ใช่ปะมันคือใช้ยังไงอ่ะแบบในอิริยาบถยังไง
ศัพท์ใหม่ศัพท์เยอะมาก เหยิน แบบรักพี่ไหมรักชอบรักพี่ไหม
รัก
อันนี้ยิ้มเหมือนนี่เหยิน โอเค เข้าใจแล้ว
แล้วยิ้มอย่างเงี้ยเห็นไหม
เหยิน ขนาดทำวีเดียนะ
เห็นไหม
แล้วก็ ต้าจะมีอะไรจะพูดฮะ
ครับผมก็
ครับ
ฝาก โยธา EP 12 นี้ด้วยนะครับผม
ฝากกันด้วยนะครับ
คืนนี้เตรียมดาบไว้เยอะๆนะครับผมเตรียมดาบไว้หยุม
นี่ หยุมเตรียมน้ำไว้หยุม
หยุม
หยุมกับเหยิน งงๆนะ
ทั้งหยุมทั้งเหยิน ชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟ อ่า
ฮัลโหลโหลโหลโอเคมาอยากให้เสิร์ฟไหมฮะ ดีใจมากๆเลย
ชีเสิร์ฟแหละ
เนี่ยใครไปงานแบบอะไรนะงานไฟไอไม่ใช่ final midterm บ้าง
งาน midterm ใครกดบัตรทันบ้างครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ทันนะ
ไม่ทันเหรอ
ว้าว
โอ้ไม่เป็นไรนะเจองานหน้าก็ได้นะ
จริง
แต่ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบกดนะพวกเราดีใจจริงๆไม่คิดว่าจะโซเอาเร็วขนาดนี้
เนาะ ใช่ เฮ้ยผมตื่นมาตกใจเลยอะ
ครับ ใช่
บัตรหมดเร็วมาก
ตอนแรกคิดว่าแบบน่าจะนานเลยนะ
ครับผมเฮ้ยแต่คุณตื่นมากดบัตรไม่ทันนี่
ใช่
คุณอดไปนะ
อด ก็อดไปเลยสิ แต่ขอต้าพาพี่เข้าไปด้วยได้ไหม
อ๋อได้อยู่แล้ว
โอ้โห VIP
ไปรับยังได้
โอ้โห ชัวร์นะ
ชีเสิร์ฟอ่ะ
จริงต้องขอบคุณน้องมากวันนั้นมารับผมนะผมมันไม่ไหวแล้วแต่น้องมารับ สบายเลย
วายพี่
แต่โอ้โห
แล้ววายจริง
ผมนะพี่
เฮ้ยอย่า
ชีเสิร์ฟอะ ชีเสิร์ฟ ชอบมากเลยมีศัพท์อะไรอีกไหมฮะ มีศัพท์อะไรไหม คลินิกทันตกรรมใกล้ฉัน คืออะไรอ่ะ
ก็เหยิน
อ๋อเหยินเกินแบบต้องดัดฟันด่วนเลยอย่างนี้ป่ะ
ไปหาหมอด่วน อะไรอย่างนั้น
เรามีศัพท์ใหม่แล้วตีนไก่ แบบตื่นมาแล้วแบบหมอนฉีกไง เป็นตีนไก่
ออกก็
ตีน
หยิก นึกภาพตีนไก่แล้วก็จิก
อีหยัง ตีนไก่เนี่ยจิก
แล้ว
หมอนขาดข้ามไปเถอะ
ครับผม
อะไรนะ
เหนียวไก่
เอาแปะต้านเดี๋ยวไก่
เหนียวไก่
น่ารักป่ะ
หิวเหนียวไก่
โอ้ยเขินมาก
โดนทุกคนรอตอนนี้
ใช่
เขินเนาะ
เขินแบบไม่เจอนานมากครับ เราเจองานครั้งสุดท้ายงานอะไรอ่ะ วันเกิดต้าใช่ป่ะ
วันเกิดผม
ปีนี้เป็นแบบถือว่าครั้งแรกเลยที่ได้เจอด้วยกัน
ได้เจอกัน เฮ้ยขอบคุณนะครับทุกคนที่มาหานะครับผม
ครับ
ยังไงวันนี้ฝากด้วยนะครับ EP 12 นะฮะ
ครับ Inter fan 中国
ว้าว
โอ้谢谢我爱你นะ love you นะครับ
Third we gonna say something to you นะครับ
โอเค I hope today you enjoy
The series
this series นะ
ครับผม
แล้วก็ have fun and have
I have
ฟินจิ้นเลย
โอเค Hope you guys เหยินนะครับผม
Thank you so much for support. We are the series ไม่ใช่
We ไม่ใช่ Perfect Ten Liner นะครับ
ครับผม
ไป BR แล้วตอนนี้
ดีใจมากๆครับเห็นแบบนี้ก็ดีใจมากๆที่
ครับผม
คนชอบพวกเราเยอะขึ้นนะ
ใช่ครับผม
เหมือนฟังเทศน์เลยไหมตอนนี้ <laughs> รักมากๆครับ
ขอบคุณทุกคนนะฮะ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
นะ
โอเคไหม
โอ้สวัสดี
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมฮะ มา
ครับผมได้ฮะ เฮ้ยโอ้โห ถือหมา
ว้าว ตายแล้ว ไอ้ต้าถือ
ตายแล้วตายแล้ว
So cute.
ใส่ก็ผิดไม่ตรง
อะไรนะ
เยอะเกินไปเยอะเกินไปละ
ไม่พี่เหลือเอามา
พี่
ใครอยากได้รูปไหมครับ นี่
อาจจะต้องถอดเสื้อตัวนี้ออกก่อน
ในซีรีส์เดี๋ยวคืนนี้ก็มี
โอเคแค่นี้ก็พอ
น่ารักน่ารักแต่มันใส่สบายมากนะ
เฮ้ย จริง
คือผมอะครับใส่ตัวนี้เราถ่ายซีรีส์ไงก็หลับ
หลับเนอะ
หลับทุกตอนเลย
นี่คือเหตุผล
ใช่
ที่พี่เพิร์ธหลับตลอด
มันแบบสบายมากมันไม่ ฝันดีจริง
แต่พี่ใส่ชุดนี้แล้วเข้านะ
น้องก็ใส่อันนี้แล้วก็เข้าเหมือนกัน
น่ารัก น่ารักน่ารักเลย
เหยิน เหยินเหยินเหยินแล้ว
เขามีการ
ไม่เหยินเลยเจ็บเลย ไหนครั้งแรกบางใครมาครั้งแรกเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะ
ครั้งแรกนะ
หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับ
ไหนใครรู้จักกันเพราะว่าบทโยธากันครับ มีไหมมีไหม
โอ้โห นี่ บีเกิลครับไป ทักทายหน่อย
ไหนพี่ต้องพูดบีเกิลครับ
บีเกิลครับ
เสียงแบบ
บีเกิล
ทุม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 
บีเกิล แบบเวทเธอไม่ได้หรอ ครับน้องต้า
อันนี้
มาถ่ายรูปก่อนลืมถ่ายรูปเลย
อ่ะมา
มา โอเค
ถ่ายรูปกันเนาะถ่ายรูปกันครับ
นี่โอ้โหจับผมมันใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวทุกคนจะได้ไปอยู่ในแอคใหญ่นะครับเพราะว่า GMMTV แล้วก็อาจจะมีช่องทางอื่นนะครับใน
ครับผม
IG ผมเลยนะ
ครับใครยังไม่ได้เติมปากรีบเติมนะฮะตอนนี้เป็นเวลาของคุณครับ
ทุกท่านพร้อมนะครับ
พร้อมนะฮะ
คนสุด
โอเค
มา เรายืนเหรอนั่น เอาไงดีอ่ะ มา คนสวยขา
ข้างหลังบอกว่านั่งลงหน่อยบังบัง
บัง
บัง
เออ เดี๋ยวไม่เท่ Perfect 10 liner เฮ้โอเค
โอเคฮะ
เอาเราเป็นแห่เดี๋ยวแห่
แฮ่
Perfect
แฮ่ มาฮะ โอเค มาพร้อมกันนะ Perfect 10 Liner แห่นะครับทุกคน <laughs> มา 3 2 1 Perfect เอากรี๊ดหน่อยเร็ว
โลโล โอ้ยลุกไม่ขึ้นเลย
โอ้ย
ดูเป็นลุงมากเลยตอนนี้
ตายละ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาหา
ดีใจมากๆเลยอยากอยู่ต่อนานๆเลย
จริง
จริง
ไม่ได้สิเรา
อะไรนะ ดูซีรีส์ด้วยกัน
ดูซีรีส์ด้วยกัน
ได้
ดูด้วยกันจะไม่มีสมาธิดูนะ
มันจะเหยินนะสิ
มันจะเหยินเอา อะไรนะครับ ลอยทะเล
ลอยทะเลเห็นมีคนเขียนมาเยอะแล้ว
อ่ะพี่เบิร์ดลอย
โอ้โห ยังไง เดี๋ยวรอกันฮะคลิปคืนนี้อาจจะมี
ถ้าถึง700,000อาจจะมี
โอ้โห
โอ้ยพี่เพิร์ดลอยทะเล อะไรนะฮะ spoil
spoil ฮะ
มันเป็นยังไงนะพี่
เหมือนจะมีควิดควิดควิด เดี๋ยวดู ควิดน้ำควิดน้ำ เขินเลย <laughs> ดีใจมากๆครับ เราเดินไปทักทายข้างหลังเราไป
ไป
คิดถึงมาก
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่มาหานะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
อุ้ยพี่เขาอยู่ในเซเว่นด้วย สวัสดีจ้ะ
ไหนใครอยากได้รูปนี้ไหม ใคร เขาให้ไม่ได้สิ เขาบอกเดี๋ยวพี่ถาดา
อยากให้มากเลย วัน ครับ อันไหนเนี่ยเหรอ อะไรนะ ยิ้มปลากระเบนคืออะไรอ่ะ
ยิ้มยังไง
ปลากระเบนมัน เป็นปลาอ๋อปลาที่มันแบบหน้ามุ้งมิ้งอะที่มันพอมันหงายท้องขึ้นมาใช่ไหม ยิ้มปลากระเบนอันนี้ยิ้มปลากระเบน ขอบคุณนะครับอันนี้ชาวดอยข้างหลัง
สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับผม
ได้ เขินเหมือนกันนะเนี่ย
เขินเลย
ปีนี้เป็นครั้งแรกนะที่เราได้เจอกันกับ PerthSanta ใช่ป่ะ
ใช่
เพราะว่าเปิดมานี่งานแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ใช่
ขอบคุณทุกคนที่มาหานะครับ
Thank you thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม
ฝากติดตามด้วยนะขอบคุณครับโว้ยนี่โว้ยนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เย้ จ๋า อุ้ยมา ขา บล็อกแบ็คบล็อกแบ็คทำไงอะ แบ็คส่วนตัว เออ
บอกแบ็ค
ขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ กลับบ้านกันดีๆนะครับผม
งานหน้าใครจะไปเจอกันอีกไหมฮะ
ไว้เจอกันเนาะ
ขอบคุณนะขอบคุณมากๆดีขอบคุณนะครับ
ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณนะฮะ
ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
ดีใจนะครับ
อะไรนะ Tiger อ๋อ miss you miss you too
Yeah, this is Tiger, Tiger. This is him.
<laughs> ขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ไว้เจอกันเร็วๆนี้นะครับผม
ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกัน
ใช่
ก็เจอกันเร็วๆนี้ก็น่าจะงาน midterm
Midterm ใช่
ครับผม อะไรนะฮะ
เอ่อ อ๋อของผมมีวันอังคารนี้ใช่ป่ะ วันอังคารนี้วันอังคาร
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
ผมไปเจอได้ด้วยปะ
มาสิเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับเอ้ย เลยเหรอ
พูดแล้วนะ
เอาพูดแล้วเอาไปมาละ
อะไร
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ยังไงคืนนี้ฝากด้วยนะครับผม EP 12 นะฮะ ฝากฮอปกันให้เต็มที่นะฮะ โอเค
ไม่ยังไม่ได้ถ่าย story เลยขอถ่ายกัน
นะ ถ่าย story กันสักหน่อย
หลายรอบมาก
ขอบคุณทุกคนนะครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ ฝากด้วยนะครับ EP 12 คืนนี้นะฮะ ฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
บ๊ายบาย Thank you so much. Thank you so much. บ๊ายบาย Hope to see you again นะ
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกันครับผม
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับขอบคุณนะขอบคุณครับ
บ๊ายบาย เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ Drive home safely นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
เจอกันครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับครับ
บ๊ายบายครับเจอกันครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
บีก้อน bye bye